เงินได้มาจากการ นะเขาเรียกอะไรเงินได้มาจากการวิ่งเต้นล้มคดีไม่มีความสุขนะนะไม่รู้เขาฝากไปถึงใครนะ เงินได้มาจาก อ่านะครับ ได้มาจากการการวิ่งเต้นล้มคดีไม่มีความสุขหรอกครับอาจารย์จริงไหมครับอ๋อนะไม่รู้ฝากไปถึงใครนะเงินได้มาจากการนำสืบพยานหลักฐานเท็จช่วยพ่อค้ายาไม่มีความสุขเงินได้มาจากการวิ่งเต้นคดีไม่มีความสุขสุดท้ายเขาสังคมก็รู้ไม่มีที่ยืนไม่รู้หมายถึงใครก็ฝากมานะ อืม สภาทนายความจะ ดำเนินคดีกับ ทนายความที่ออกทีวีแล้วอ้างว่าตัวเองเก่งกว่าทนายความคนอื่นหรือไม่อ๋อไม่รู้นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องสภาวิชาชีพนะก็ดูกันต่อไปว่าสภาทนายความเห็นเลขาธิการบอกว่าใครที่อวดอ้างว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น ในประเทศนี้ไม่มีใครเก่งเท่ากูแล้ว นะทะเลาะกับผมกี่คดีก็ผมชนะหมดนะนะคือการอวดอ้างว่าตนเองเก่งกว่าคนอื่นมันทำไม่ได้นะ โดยวิชาชีพทนายเขาเขียนนะห้ามอ้างว่าตัวเองเก่งกว่าทนายความคนอื่น นะครับก็เป็นหน้าที่ของสภาวิชาชีพนะครับ ว่า ทางสภาวิชาชีพจะว่ายังไงนะครับแต่ว่าการเป็นทนายความก็ห้ามบอกนะครับว่าโอ้ยผม ชนะหมดเก้าคดีสิบคดีผมชนะ นะผมไม่วิตกกังวลเลยนะคือการการไป อวด นะหรือไปโม้ว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเนี่ย มันมันก้ำกึ่งในการผิดจรรยาบรรณวิชาชีพทนายความก็แล้วแต่สภาวิชาชีพก็คงไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับก็ว่ากันไป อืมบางคนบอกให้ทนายความไปจุดธูปปักหัวอ่านะ ค่าจ้าง คดีลุงพลเท่าไหร่ครับ นะครับ นะว่าความจริงว่าว่าความฟรีจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะ นะพี่น้องถามมาก็ต้องไปถามลุงพลนะครับ เราไปถามทนายความลุงพลว่าว่าความฟรีจริงไหม หรือว่า ที่พูดออกสื่อเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือไม่อะไรยังไงอ่าบางคนถามว่าเห็นมีข่าว เอฟ ซี ลุงพลนำเลขบัญชีมูลนิธิของทนายความไปเปิดรับบริจาคจริงหรือไม่มีเงินเข้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบต้องไปถามทางมูลนิธิ ต้องไปถามทางทนายความลุงพลนะครับผมไม่ทราบครับ อ่านะถ้าทนายความลุงพลก็ลองแถลงข่าวดูนะว่าความฟรีจริงไหม ได้ค่าจ้างจริงไหมหรือทำฟรีทำไปเพื่ออะไรยังไงก็เป็นเรื่องของทนายความลุงพล นะครับตอนนี้กระแสมัน มันมันมันหนักนะ นะตอนนี้ก็ทัวร์ลง นะ ทนายความลุงพลแล้วก็ลุงพลทัวร์ลงเพจทนายความลุงพล นะเยอะนะครับว่ากันไปนะมีคนโทรเข้ามานะครับเป็นตำรวจนะครับ นะอ่าเป็นตำรวจนะครับโทรเข้ามาแต่ว่าคงไม่ได้มาจับผมแล้วเพราะผมไม่ได้ทำผิด ก็ว่ากันไป เอออยากยินได้ยินเสียงจุกรูจากอาจารย์จุกรู จุกรูยิวสบายๆนะครับรายการของเราเข้ามานะครับคนดูของเราก็ยังแน่นอยู่ อ่า TikTok ก็สามร้อยกว่านะครับ Facebook ก็ ห้าพันสี่ อีกเรื่องครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบการทุจริตเกี่ยวกับเรื่องเสาไฟ แฟนซีคือเสาไฟที่มีกินนารีมีมโนรานะมีเครื่องบินมีปลาบึกนะมีรูปนั่นรูปนี่เขาเรียกเสาไฟแฟนซี สองสามวันที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้คุยกับคนในกระบวนการยุติธรรม ระดับผู้ใหญ่เขาบอกว่า เขาบอกอยากจะให้อาจารย์เดชาเนี่ยช่วยเตือนพี่น้องประชาชนช่วยกระตุ้น นะรัฐบาลช่วยช่วยกระตุ้นหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง นะปปปตรหรือหรือว่าตำรวจปราบปราบปราบทุจริตเนี่ยขอให้เอาจริงถ้าเอาจริงคดีเนี่ย สามารถเอ่อเอาผิดไอ้พวกขบวนการ เอาเงินขบวนการผลาญภาษีประชาชนได้ ปัญหาว่าตำรวจจะเอาจริงไหมปปชจะเอาจริงไหมปปทจริงไหมเอาจริงไม่รอดครับ ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรม นะ นะครับนะท่านเล่าว่าไงฮะคดีเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างตัดไปเลย เขาบอกให้ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะพวกนี้มันมีวางการวางแผนมาเป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นจะเล่นมันยากเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเล่นมันเรื่องเดียว นะครับว่าไอ้ไอ้เสาไฟเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ย นะเอ่อมันคุ้มค่าไหม เล่นมันเรื่องเดียวคุ้มค่าไหมสมเหตุสมผลไหม นะครับนะประชาชนได้ประโยชน์อะไร แล้วก็ไอ้รูปอะไรนี่ไอ้ไอ้รูปกินนารี มโนรานะครับรูปเครื่องบิน แล้วก็ไอ้รูปอะไรวะไอ้เขาเรียกอะไรวะไอ้ปลาบึก มันทำขึ้นมาให้ใครดูมีใครดู นะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยอันดับแรกมันมันสมเหตุสมผลไหมในการจ่ายตังค์ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ลองถามมันสิถ้าเป็นบ้านมันเนี่ยมันจะมันจะติดตั้งเสาไฟแบบนี้ไหม เนี่ยต้นละแปดหมื่นเก้าหมื่นนะมันบ้านมันเนี่ยมันจะติดตั้งเสาไฟแบบนี้ไหมถ้าเงินของมันเองอ่ะไอ้นี่มันเงินหลวง มันจะติดตั้งแบบนี้ไหมราคาเนี้ยมันจะเอาไหมคุ้มค่าไหม นะนะครับเนี่ยเขาบอกให้เล่นมันเล่นมันเรื่องเดียวเรื่องความคุ้มค่า เรื่องความจำเป็นใครได้ประโยชน์ประชาชนยังไง นะบริเวณที่มีเสาไฟมีคนผ่านไหมใครเห็นบ้างได้ประโยชน์อะไร นะนะแสงสว่างจำเป็นต้องถึงขนาดนั้นไหม นะ นะนะคนในกระบวนการยุติธรรมระดับผู้ใหญ่ท่านบอกว่าเนี่ยเล่นตั้งแต่คนที่คิดโครงการคนที่กำหนดนโยบาย ใครที่มันเป็นคิดโครงการที่ที่มีอ่ามโนราใครที่คิดที่มันมีอกินรีมีเครื่องบิน นะครับมีรูปสัตว์รูปอะไรต่างๆเนี่ยปลาบงปลาบึก นะให้ดำเนินคดีนะครับตั้งแต่คนคิดโครงการคนเสนอโครงการ และคนที่เห็นชอบด้วยคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างคนอนุมัติ คนตรวจสอบ นะหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการตรวจสอบการใช้เงินเนี่ย เขาบอกว่าให้ตำรวจหรือปปชลองสอบสวนดิ มันมีไหมเจ้าหน้าที่สตงเจ้าหน้าที่ปปชเจ้าหน้าที่ตำรวจมีใครไปทำความเห็นไหมบอกแบบนี้ทำได้แบบนี้ทำได้คนเหล่านี้ก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาไปด้วย นะใครที่บอกว่าแบบนี้ทำได้ทำได้ทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมมตินะ อ่าสตงปปชตำรวจหรือใครต่างๆเนี่ยที่บอกว่าทำได้เนี่ยสมมุติว่าเป็นอย่างนั้น ก็ควรจะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยไหมนี่คนในกระบวนการยุติธรรมบอกผมนะ ต้องดำเนินคดีทั้งกระบวนการครับตั้งแต่คนคิดโครงการ นะนะฮะคนอนุมัติคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างคนตรวจงาน นะนะครับต้องรับผิดชอบหมด รวมไปถึงกรมบัญชีกลางซึ่งมีหน้าที่ในการจ่ายเงิน กรมบัญชีกลางมีเจ้าหน้าที่คนใดที่เข้าไปรู้เห็นเป็น เพราะกรมบัญชีกลางเนี่ยก่อนจะจ่ายเงินก็ต้องตรวจสอบนะว่าไอ้โครงการไอ้เสาไฟแฟนซีเนี่ยมันมีความจำเป็นไหม ควรจะจ่ายเงินไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนจบตั้งแต่ละคนคิดโครงการ นายกอบตนายกอบจเทศบาลอะไรพวกนี้คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง นะเจ้าหน้าที่สตงเจ้าหน้าที่ปปชเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมสุดท้ายถึงกรมบัญชีกลางคนจ่ายเงินสุดท้ายมีคนไหนบ้างไหมที่ รู้อยู่แล้วแต่ยังจ่าย หรือมีนักกฎหมายมีหน่วยงานไหนไหมบอกว่าทำได้เนี่ยพวกเนี้ย มันมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบเช่นอาจจะเป็นตัวการร่วมอาจจะเป็นผู้สนับสนุนให้เน้นตรงนี้ครับ นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองฝากบอกมาว่ายังไงฮะว่าตำรวจจะเอาจริงหรือเปล่าที่ไปลงพื้นที่เนี่ยไปวัดระยงระยะเอาจริงหรือเปล่าเขาบอกเล่นมันอย่างเดียวเลยเนี่ยไอ้เรื่องคุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่าไหม สมเหตุสมผลไหม นะทำไมคุณจะต้องเอาไอ้ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้กินนารีนะอะไรตาอะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย นะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปล่ามันเป็นตัวเมืองไหมหรือมันเป็นป่า นะเป็นป่าเป็นซอยนะคุณจะไปเอาไปให้ใครดู นะไอ้ตัวกินนารีตัวอะไรอะไรต่างๆเนี่ยสัตว์เนี่ยแต่ถ้าเป็นในในตัวเมือง นะในตัวเมืองก็อาจจะรอดไปสถานที่ท่องเที่ยวรอดไปยังพอฟังได้ยังพออธิบายได้แต่ถ้าเป็นในซอย ในป่าในป่าในอะไรไม่มีผู้คนเนี่ยอันเนี้ย นะ ท่าทางมันจะรอดยากหรือเปล่าแล้วก็ฝากตำรวจนะครับ คดีเสาไฟเนี่ยนะครับ นะอย่านะครับ อย่าไปตัดสินซะเองนะครับว่าไม่มีมูลหลักฐานไม่พอฟ้องนะครับ ขอดักคอนะครับนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ฝากมานะ ตำรวจนะครับ นะอย่าไปบอกนะหลักฐานไม่พอฟ้องนะครับ นะปปทอย่าไปบอกนะครับว่าหลักฐานไม่พอฟ้องนะครับปปชเหมือนกันนะครับ อย่าไปบอกว่าหลักฐานไม่พอฟ้อง นะ นะใครตำรวจไม่พร้อมปปชไม่พร้อมแต่ศาลพร้อมนะครับ นะผมได้มีโอกาสคุยกับคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะ นะได้มีการนั่งคุยกันก่อนที่จะมาเนี่ยนะมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน ศาลพร้อมนะครับ ศาลทุจริตพร้อมนะครับ ขอให้ตำรวจส่งขึ้นมาครับขอให้ปปชส่งขึ้นมายังศาลในคดีเสาไฟแฟนซีเนี่ยศาลศาลพร้อมไม่ต้องไปนั่งเถียงกันหรอกครับว่าทำได้ครับมีกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้ไม่ต้องไปเถียงครับ นะ ศาลทุจริตพร้อมครับไม่ต้องเถียงครับเดี๋ยวศาลตัดสินไว้เป็นบรรทัดฐานเลยว่าทำแบบนี้ได้หรือไม่เน้นเรื่องเดียวเรื่องความคุ้มค่า สมเหตุสมผลไหม นะอยู่ในซอยในป่าหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ยมันมันได้ไหม นะไปตั้งเสาอยู่ในป่าหิมพานต์นะในซอยลืบเลยบ้านช่องก็ไม่มีมีโรงงานอยู่หนึ่งโรงงานมีบ้านอยู่หลังเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลไม่รอดแล้วครับ นะตำรวจอย่าทำหน้าที่เป็นศาลตัดสินเลยว่าอ่าหลักฐานไม่พอฟ้องอย่านะครับปปชอย่าไปตัดสินตกม้าตายซะก่อนนะครับ นะศาลพร้อมครับคุณไม่ต้องไปนั่งเถียงครับคุณส่งฟ้องศาลทุจริตเลยเดี๋ยวตัดสินมาเลยครับ นะครับว่าทำได้หรือไม่ได้จบครับมีแนวคำตัดสินของศาลมาเป็นคนกลางเพราะฉะนั้นทั้งปปชปปท นะปปปตรอย่าทำตัวเป็นศาล รวบรวมหลักฐานแล้วก็สั่งฟ้องไปให้ศาลทุจริตตัดสิน ไม่ต้องเถียงกันครับ บางคนบอกเนี่ยนะต้องให้ปปชนะ มีหนังสือไปถึงคณะรัฐมนตรี ว่าเป็นคำแนะนำจากปปชว่าเรื่องแบบนี้ทำไม่ได้อะไรอะไรต่างๆไอ้แบบนั้นมันเป็นลักษณะของมาตรการเรื่องการให้คำแนะนำไม่มีผลบังคับแต่ถ้าเกิดคุณส่งส่งศาลตีความจบเลยเรียบร้อย ส่งศาลทุจริตเลย นะบางคนถามว่าคดีนี้จะมีการวิ่งตำรวจปปปตรไหมจะมีการวิ่งปปชไหมจะมีการวิ่งปปทไหม ก็พี่น้องประชาชนก็จับตากันอยู่แล้วนะใครจะไปวิ่งอะไรยังไงนะมันวิ่งไม่ไหวแล้ววิ่งไปก็สะดุดล้ม ถูกจับได้ก็ติดคุก นะครับนะก็ขอให้ทุกคนนะเห็นแก่ประเทศชาติอันนี้ก็ฝากไว้ นะนะพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ นะนะครับนะเข้าใจนะ นะฮะนะครับอย่าให้มีการวิ่งเต้นครับ ถ้ามีการวิ่งเต้นก็แอบบันทึกเสียงไว้ถ่ายคลิปไว้นะแจ้ง ตำรวจหน่วยงานอื่นไปจับให้ได้คาหนังคาเขา นะครับนี่คดีนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ นะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่อยู่ในความสนใจของประชาชนผมก็ เต็มที่ครับ อ่า